เย่เย่เย่ไอติมเรือมาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่วัดท่าพูดนั่นเอง แล้วก็จะมีไอติมนะคะที่อยู่ประจำท่าวัดท่าพูดนะคะ ก็จะมาขายไอติมให้เรานั่นเอง
ไอติมกะทิเหมือนเดิมไม่ใส่ถั่ว
ความโชคดีคือเราได้กินไอติมกะทินะคะ สองวันติดเลยของไอติมเรือนะคะ แบรนด์ไอติมเรือค่ะ ไอติมกะทิสดนะคะ รสชาติหวานอร่อยแล้วก็สดชื่นมากๆ เมื่อวานเรากินกันบนเรือนะคะ ส่วนวันนี้เรากินกันบนแพ
ขอบคุณครับ แบ่งกันกินนะคะ ใช่เปล่าแบ่งกันกินนะ แบ่งกันกินนะคะภู อร่อยไหมคะ กินไอติมอะไรอีกแล้วนะวันเนี้ย ไอติมเรือใช่เปล่า อืม ให้น้องตักด้วยนะคะ แบ่งกันกินนะ บาย พี่พีบายบายแล้ว บายบายค่ะ ภูพี่ไปแล้วค่ะ ภูบายบายค่ะ
ตอนนี้นะคะพี่ๆไอติมเรือค่ะกำลังจะไปขายไอติมนะคะ ให้กับคนบนเรือแล้วค่ะ